สวัสดีครับทุกคนสำหรับใครที่รอดูวิธีการเพิ่มยอดผู้เข้าชมโปรไฟล์ของผมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำให้นะเป็นเทคนิค ที่ผมใช้อยู่นะครับ มันก็อาจจะไม่ได้เพิ่มไวขนาดนั้น แต่มันก็ เพิ่มตลอดมันก็มีคนเข้าดูคลิปเราอะไรประมาณนี้แล้วก็มีอ่ะเรามาดูเลยว่าผมทำยังไงนะครับทุกคนเดี๋ยวมาตรงนี้ก่อน อ่ะทุกคนดูนะ ทุกคนดูคลิปนี้นะ คนกดใจเยอะมาก คนคอมเมนต์เยอะมาก คนเข้าดูเกือบ10 ล้านนะครับทุกคน ทีนี้พอเราเจอคลิปแบบนี้ให้เราคอมเมนต์นะครับทุกคนเนี่ยอย่างผมเนี่ย ผมคอมเมนต์อย่างเงี้ยเพราะมันเกี่ยวกับเพลงเนาะผมก็คอมเมนต์ประโยชน์การฟังเพลง เราต้องคอมเมนต์ อะไรที่มันเป็นประโยชน์นะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นตลก ประโยชน์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราคิดว่า เขาคนอื่นเห็นแล้วเขาเกิดแบบความสนใจอ่ะทีนี้พอเขาเห็นข้อความเราเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรเงี้ย มันจะทำให้คนอยากเข้าดูโปรไฟล์เรานะครับทุกคน ทีนี้ถ้าคนเข้าดูโปรไฟล์เรา เขาก็จะกดดูคลิปเรานะครับ นี่แหละครับทุกคนมันจะเป็นประโยชน์ต่อๆกันไปอ่ะ ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้เพิ่มทีละแบบเฮ้ยเราคอมเมนต์เนี่ย4-5คลิปแล้วมันแบบคนเข้าดูเยอะมากอะไรมันไม่ใช่นะทุกคนมันต้องทำไปเรื่อยๆผมทำมานานแล้วเหมือนกัน นะครับ เวลาเจอคลิปไหนที่มันแบบคนกดไลค์หรือว่ากดใจเยอะๆเนี่ยผมก็จะคอมเมนต์ไป แล้วก็อย่าลืมตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนเนี่ยตรงเนี้ยพอเขากดเข้ามาเนี่ย เราต้องเขียนตรงนี้ให้แบบ เหมือนเป็นป้ายประกาศอะทุกคนที่เขาเข้ามาแล้วเขาจะรู้เลยว่าช่องเราทำเกี่ยวกับอะไรนะครับ ทุกคน ตรงนี้ก็สำคัญไม่ใช่ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับทุกคน วิธีก็มีแค่นี้แหละครับที่ผมใช้เนาะถามว่ามันได้ผลไหมมันได้ผลครับ จากที่คลิปผมเนี่ยมันคนดูแบบไม่ค่อยมีนะมันก็เพิ่มขึ้น ผู้ติดตามก็มีเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับทุกคน มันเป็นวิธีที่เราไม่ต้องเสียตังค์อ่ะทุกคน ก็สามารถไปปรับใช้กันได้นะครับทุกคน ฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็ช่อง TikTok ผมด้วยนะครับนี่ครับผมแล้วก็มีเพจด้วยนะครับทุกคน ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมี เทคนิคใหม่ๆเดี๋ยวผมมา แจ้งให้มารายงานให้ทราบนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ